สวัสดีค่ะ วันนี้ลงพื้นที่ เอ่อมาวางผังแปลงของบ้านสวนไททันนะคะ ก็จะเริ่มจากการ สัปดาห์ที่แล้วเราวางแปลนแล้ว วันนี้แมคโครจะลงพื้นที่ปรับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวมีอาจารย์เชนนี่ เดี๋ยวหนูให้ดูว่าเราวางผังแล้วก็แนวของการ ปัก ไม้ม็อบเพื่อหนึ่งระวังต้นไม้แล้วก็เป็นการกำหนดเส้นทางของการ ที่จะขุดลอกนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปเจอกับอาจารย์เชนค่ะ สักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เชนทำอะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับผมก็กำลัง ปักแนวผังสำหรับการ ขุดตรงนี้ทำเป็นปั้นขึ้นมาเป็นเป็นคันนานะครับแล้วก็เป็นนาข้าวประมาณสองแปลงอยู่ประมาณสักไร่ครึ่งนะครับไว้ปลูกข้าวไว้ทานเองนะแปลงนี้เป็นแปลงสวน สวนไทยทันนะครับ
บ้านสวนไททันค่ะ
ของอาจารย์ในต้อยไทยทันนะครับซึ่งเป็นเจ้านายเก่านะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพรักมากแล้วก็วันนี้ก็ได้มาช่วยท่านว่าได้สร้างแหล่งอาหารปลอดภัยเราจะแบ่งเป็น โซนต่างๆนะครับแปลงนี้ประมาณยี่สิบไร่ทั้งหมดนะครับจะแบ่งพื้นที่นาประมาณเราไม่เกินสองไร่นะครับเพราะว่าไว้กินเองแล้วก็กำลังปักแนวว่าจะลงเป็นโซนก็คือจะมีโซนที่เป็นไม้ป่าป่าสามอย่างมีอยู่สี่อย่างอยู่ฝั่งด้านหลังจะมีมะม่วงเบาอยู่ประมาณราวสักห้าไร่
วันวันนี้จะขุดโซนนี้เลยไหมคะ
อันนี้จะขุดเพื่อที่จะลอกเพราะส่วนส่วนมากว่าโครงสร้างดินมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็มันเป็นที่น้ำขังด้วยนั่นก็ถือโอกาสทำเป็นท้องนานะครับแล้วตัดไปก็จะเป็นแก้มลิงย่อยแล้วจะเป็นคลองไส้ไก่นี่คือแนวคลองไส้ไก่ทั้งหมดที่จะผันน้ำเข้าไปสู่แปลงแปลงผัก
อืม อ๋อค่ะ เห็นไหมคะ
กับแปลงสมุนไพรนะครับ
ที่ปักไม้ม็อบจะเป็นคลองไส้ไก่ทั้งหมดค่ะ
อ่า เพราะตรงนี้จะเป็นที่ลุ่ม แล้วฝั่งด้านนู้นจะเป็นแปลงสมุนไพรนะครับที่เรามีก็บริษัทปลูกก็จะเป็นแนวที่เอาคลองไส้ไก่เข้าไปนิดเดียวไม่เยอะนะครับเป็นคลองลดเลี้ยวเข้าไปเพื่อดึงน้ำในน้ำในหน้าหน้าที่น้ำฝนตกมันท่วมนะเอามาใช้ประโยชน์ให้ลงลงไปอยู่ในคลองไส้ไก่แล้วก็มาใช้ในการทำการเกษตรครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้รถแมคโครเข้าแล้วเดี๋ยวเราค่อย
อ่าครับก็ค่อยดูอีกที
ให้ดูพื้นที่กันอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เชน เป็นยังไงบ้างคะ ไปถึงไหนแล้ว
ครับก็ วันนี้เราได้เริ่มตอนประมาณราวสักเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับก็ช่วงเช้าก็ โซนด้านนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมีเดิมๆพืชเดิมๆก็พวกกล้วยกล้วยน้ำว้ามะพร้าวน้ำหอมแล้วก็จะเป็นพวกสละอินโดและส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้พวกไม้ล้มลุกมะละกงมะละกอเหล่านี้แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น แอ่งน้ำเดิมที่เป็นสระเดิมซึ่งก็มีเลี้ยงปลามีร่มบัวนะครับเพราะในในคลองไส้ไก่ที่เราเราแต่งมาจากสภาพเดิมที่มันตื้นเขินเนี่ย
อันนี้คลองไส้ไก่
แล้วก็เลี้ยวคดมาบริเวณนี้อันนี้จะปล่อยเลี้ยงปลานะครับ
ค่ะ นี่อ้อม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 
แล้วคดขึ้นไปแล้วก็จะปั้น จะปั้นตรงบริเวณ ด้านหน้าที่เราเห็นเป็นคันนา
อ๋อค่ะ
นะครับปั้นทำนาด้านหน้านะครับ แล้วก็
ตอนนี้กำลังทำคลองไส้ไก่นะคะ
ทำเป็นนานะครับเป็นนาซึ่งนานี่แบ่งเป็นสามแปลงนะครับก็จะมีข้าวสังหยดข้าวหอมปทุมแล้วก็จะเป็นข้าวพื้นบ้านพวกเล็บนกต่างๆอันนี้เดี๋ยวต้องดูทีนะครับแล้วก็ในส่วนโซนด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นแปลงผักประมาณราวสองแปลงก็จะเป็นแปลงกุ้ยช่ายแปลงผักสวนครัวทั่วไป แล้วก็โซนตรงหลังนานี่ก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆนานานะครับที่เป็นอาหารและยาเหล่านี้ โซนด้านหน้าก็จะเป็น นาข้าวและจะเป็นแปลงมะม่วงเบาเป็นแปลงมะม่วงหิมพานต์ เอ็น ยี่สิบสาม ก็จะมีกล้วยน้ำว้าไส้เหลืองด้วยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆที่ให้เห็นว่าสภาพเดิมให้ให้คงเดิมที่สุดแล้วก็แค่แต่งลอกคลองที่ตื้นเขินแล้วก็บางช่วงที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยไม่สามารถปลูกอะไรได้ปลูกมะละกอก็ตายปลูกกล้วยก็ตายก็เลยลอกเป็นแก้มลิงซะเพื่อเก็บรับน้ำตรงจุดนั้นแล้วก็สามารถที่จะดึงน้ำจากแก้มลิงเนี่ยเข้าไปใช้กับนาข้าวได้แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งลงบริเวณนั้นแล้วก็สามารถเลี้ยงปลาได้ก็โดยสภาพรวมเนี่ยตรงนี้ก็งานเข้าไปประมาณราวสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ ระยะเวลาเต็มที่เราวางแผนไว้ประมาณราวสามวันซึ่งแมคโครก็เป็นมือใหม่ ไม่เคยขุดในลักษณะแบบนี้นะครับก็ขุดแบบธรรมดาทั่วไปก็อาจจะต้องเรียนรู้กันไปด้วยพร้อมกันแก้ปัญหาหน้างานเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นคือ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในแนวทางของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็จะมีพื้นที่น้ำไว้ใช้รอบแปลงน้ำสามารถหมุนเวียนเดินไปได้ทั้งแปลงสร้างความชื้นให้ทั้งสองตลิ่งนะครับและส่วนหนึ่งก็จะเป็นแก้มลิงที่เก็บรับน้ำไว้นะครับและนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการทำเป็นเป็นนาและจะมีโคกส่วนที่เป็นโคกเล็กน้อยที่จะเป็นไม้ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับสวยๆแล้วก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมต่างๆไว้นั่งพักผ่อนหรือใครไปใครมานะครับแล้วก็ตามแผนที่วางไว้ทางอาจารย์แดงโต้เองเนี่ยอยากจะมีเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงเกาะด้านกลางนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะได้รองรับพรรคพวกที่ใครใครไปมาหรือคนที่จะมาเที่ยวในอนาคตนะครับซึ่งแปลงเนี้ยก็คาดการณ์ว่า ประมาณราวสักสองเดือนสามเดือนก็จะได้เห็นภาพนะครับ
อ๋อค่ะ นั่นหมายความว่าเอ่อ ถ้าแปลงไหนอยากจะปรับพื้นที่ลักษณะนี้จะต้องปรับตามบริบทของพื้นที่ต้องดูว่าไม้ในแปลงมีอะไรบ้างเราไม่ควรจะล้มไม้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็ก็คือหนึ่งเราควรจะสำรวจพื้นที่เราก่อนว่าถ้ามันมีไม้อยู่ดั้งเดิมแล้วก็ต้องดูด้วยว่าสภาพของต้นไม้บอกถึงภูมิศาสตร์นะครับว่าภูมิศาสตร์โครงสร้างของดินเป็นยังไงสภาพบริเวณนั้นเป็นที่ลุ่มที่ดอนต่างๆเนี่ยแล้วก็จุดหนึ่งที่เราต้องสำรวจด้วยว่าจุดไหนที่เป็นน้ำท่วมขังเป็นที่ลุ่มเนี่ยจุดนั้นจะเป็นโอเอซิสก็ควรจะเป็นจุดที่เราต้องขุดแก้มลิงไม่ใช่ขุดที่ส่วนที่เป็นโคกมาทำแก้มลิงแล้วก็เอาเอาดินจากโคกมาถมตรงตรงแก้มลิงเพื่อมาทำทำทำเนินเหล่านี้ซึ่งมันจะผิดภูมิภูมิภูมิศาสตร์นั่นคือในการปรับต้องให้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 นั่งคุยกันก่อนระหว่างคนขุดแมคโครกับเจ้าของแล้วก็ต้องดูด้วยว่าให้ลอกหน้าดินน้อยที่สุดเป็นลักษณะการเปิดให้แคบแล้วลึกเพื่อที่จะเราต้องการให้ให้ให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำไปทั่วแปลงเนี่ยเพื่อสร้างความชื้นเพราะฉะนั้นจะไม่เปิดกว้างถ้าเปิดกว้างก็จะโอกาสกระทบแสงแดดเยอะก็ทำให้เกิดการระเหยของน้ำไปวันละหนึ่งเซนวันละหนึ่งเซนเนี่ยตกไปปีหนึ่งสามร้อยหกสิบวันก็ลงไปเป็นเม็ดเลยนะครับถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับในการขุดลอกเหล่านี้นั้นก็ให้ใช้ศาสตร์ของพระราชาในเรื่องของการจัดการดินน้ำป่าเข้าไปร่วมด้วยนั้นหลังจากที่ขุดเสร็จแล้วก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของดูแลเรื่องของดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปนะครับประมาณนี้
โอเค ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ข้างขอบคูเลยค่ะ ฟังจากอาจารย์เชนไปแล้ว หลาย ๆ แปลงน่าจะเอาไปปรับกับพื้นที่ของตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้ก็น่า งานคืบหน้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อว่าคลองไส้ไก่ รูปทรงอิสระเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ดูว่าพื้นที่หรือไอการวาง ขอบเขตของไม้หรือขอบขอบเขตของแปลงต่างๆในการจัดสรรพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ